สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ สอนวิธีการผูกเปลนะครับ คือกระตุกทีเดียวหลุดนะครับ แล้วก็มีความแน่นหนานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำสายเปลนะครับ มาคล้องนะครับ นี่ครับตรงที่สายที่มีเปลครับอยู่ข้างขวานะครับ ส่วน ปลายสายก็อยู่ข้างซ้ายแบบนี้นะครับ จากนั้น เอามาคล้องกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จับไว้ แล้วก็เอาปลายสาย นะครับ มาม้วน แบบนี้นะครับ เมื่อม้วนได้นะครับ แล้วก็ทำการม้วนกลับขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ แบบนี้นะครับ โดยที่ เราก็จะทำบ่วงไว้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาสายมานะครับทำเป็น ห่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดจากข้างล่างขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ทำการดึงนะครับ ให้แน่นแบบนี้นะครับ รูดให้แน่นเลยนะครับ นะครับ เมื่อแน่นแล้ว ก็รูดไปติดที่เสานะครับ แบบนี้ครับ ไม่รูดไม่หลุดแล้วก็ ไม่ขาดนะครับ นะครับ วิธีการ แก้นะครับ แล้วก็แค่ดึงปลายสายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ง่ายมากนะครับ นี่ครับคล้องมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการนำสายนะครับ มาแบบนี้ แล้วก็ม้วนสายนะครับ สอดเข้าใต้ แบบนี้แล้วก็สอดใส่ บ่วงที่เราทำไว้นะครับ ครับจากนั้นก็ลูดไปนะครับ ง่ายมากนะครับ เวลาแก้ก็ทำการดึงสายเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ